ซีรีส์สารคดีบอกเล่าความเป็นมาของ Nintendo จำนวน 5 ตอน เตรียมฉายผ่านสตรีมมิ่ง 1 มีนาคมนี้ Crackle เว็บไซต์สตรีมมิ่งเตรียมฉายสารคดี 5 ตอนชื่อ Play with Power: The Nintendo Story วันที่ 1 มีนาคมนี้ จากรายงานของสื่อ Deadline ระบุว่าซีรีส์ที่นี้จะกำกับโดยเจเรมี่ เชน และอำนวยการสร้างโดยซีน แอสติน ซีรีส์นี้จะเป็นการตีแผ่สิ่งที่ถูกเก็บเป็นความลับมานานของบริษัทญี่ปุ่นที่เป็นความสำเร็จไปทั่วโลกอย่าง Nintendo ซึ่งมักจะสัมภาษณ์กับประธาน Nintendo สหรัฐอเมริกา ประธานของ Xbox อดีต CEO ของ Sega สหรัฐอเมริกา ผู้ร่วมก่อตั้ง Atari ผู้ร่วมก่อตั้ง ทางผู้กำกับเล่าว่าการได้ร่วมงานกับบุคคลในวงการเกมและภาพยนตร์ไปพร้อมกันนี้ เป็นความใฝ่ฝันของเขามาตลอดทั้งชีวิตในฐานะที่ตัวเขาเองก็เป็นศิลปินและเกมเมอร์ และคนทำหนังด้วยเช่นกัน ขณะที่แอสตินผู้พากย์เสียงเสริมว่า 5 ตอนนี้จะเป็นการเปิดโลกของวิดีโอเกมและบริษัทระดับตำนานในแง่มุมที่คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยรู้ Play with Power: The Nintendo Story จะฉายรวดเดียว 5 ตอนบน Crackle ทันที แต่ใครที่อยากชมอาจจะต้องลำบากเล็กน้อยเพราะบริการนี้ยังไม่เปิดในโซนบ้านเรา ก็สำหรับข่าวในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะฮะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะฮะ แล้วก็ไว้เจอกันในไลฟ์ครับทุกคน บ๊ายบาย